ชัดเจนค่ะป้านาจะย้ำตลอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะป้านาจะรับซื้อเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาบอกชัดเจนค่ะเหรียญ10 บาทปี31 41 42 43 34อะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยว่าเหรียญไหนราคาเท่าไหร่นะรับเหรียญนะเนี่ยโอ้นี่โอเค FC ส่งมา เริ่มต้นนะคะเหรียญ10 บาทปี2531 10 บาทปี2531รับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 บาทเหรียญนี้ป้านาให้ไป800 บาทค่ะสภาพเขาก็ใกล้เคียงใหม่นะคะเป็นผ่านใช้น้อยเหรียญสวยค่ะเหรียญผ่านใช้ค่ะแต่ผ่านใช้น้อยนะคะ เห็นไหมคะเกณฑ์อยู่ที่500ถึง 1,000 ถ้าไม่ผ่านใช้เลยนะคะก็จะได้ 1,000 แต่อันนี้เขาผ่านใช้ค่ะแต่ยังสวยนะคะก็ได้800ก็ลดหลั่นไปก็ประมาณนี้ค่ะแล้วหลายคนถามป้านาว่า500ยังไงทำไมถึง500ถึง 1,000 ก็อย่างเงี้ยค่ะนะคะสภาพสวยค่ะผ่านใช้แต่ยังสวยก็คือก็ได้มากกว่า500นะคะแต่ถ้าผ่านใช้ไม่สวยสึกแล้วก็ได้500แต่ถ้าไม่ผ่านใช้เลยสวยๆเลยก็ได้ 1,000 นะคะ10 บาทปี2531รับซื้อ500ถึง 1,000 บาท เหรียญที่1นะคะเหรียญที่2 10 บาทปี2541 10 บาทสตางค์ทอนพ.ศ. 2541รับซื้อเหรียญละ60 บาทเนี่ยค่ะเหรียญนี้นะคะ60 บาท รับตังทอนมาพลิกดูพศแค่นี้เองค่ะดูเพียงพศดูเพียงพศถ้ามี31ได้500ถึง 1,000 41ได้60 บาทนะคะ42ไหนล่ะ
อ๋อทำไปสิ
42
วางอยู่นั่นน่ะ
อันนี้41อยู่ นี่10 บาท42รับซื้อเหรียญละ20 บาทนะคะ31 500ถึง 1,000 41 60 บาท42 20 บาท34นี่34 34 20 บาท42 20 34 20 2553 15 บาท2543 15 บาท ค่ะ เหรียญหลักๆที่รับซื้อนะคะตามนี้แล้วก็เหรียญ ที่จะตังทอนนะคะรับตังทอนมาเนี่ยค่ะเหรียญอยู่ในระบบตังทอนทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนมากเลยที่คนส่งมาขายไปหน้าค่ะเขาจะทำเครื่องหยอดตู้ซักผ้าหยอดน้ำทั่วๆไปน้ำอัดลมอะไรเงี้ยค่ะนะคะลองดูถ้าใครมีตู้นะคะแล้วก็มีเหรียญยูโรปนอยู่เยอะอยู่เลยนะคะเหรียญยูโรเขาคล้ายกับเหรียญ10 บาทบ้านเรา โอ้อันนี้เยอะเลย